สวัสดีครับทุกคน ต้องบอกว่าเข้มงวดขึ้นไปทุกทีนะครับโอ้โหถ้าเป็นหนังนะถ้าเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ พีค จุดไฮไลท์เลยนะถ้าเป็นหนังเนี่ยเหมือนกับ จุดที่ว่าใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะครับสำหรับ เงินบุญเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ DSI เข้ามาเนี่ย เข้ามาลงลึกถึงเรื่องนี้นะครับปรากฏว่าเขาเรียกนะวงแตก หัวสายบอสนี่กระจัดกระจายปิดห้องกันกระนาวเลยนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่บอกเงินมันไม่มีจริง ยังไงมิจฉาชีพมันก็ต้อง อยู่ได้ไม่นานอ่ะความจริงก็ปรากฏออกมานะแล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อ หลายวันก่อนมันมีบอสคนหนึ่งโอ้โหโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงเลยท่านผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าบัญชีโดนอายัดครับท่านผู้ฟัง บัญชีโดนอายัดจาก DSI แล้วสมาชิกเนี่ยก็ไม่รู้ก็โอนเงินเข้าบัญชีที่ถูกอายัด ดังนั้น บอสคนนี้ก็ไม่ได้เงินเพราะบัญชีมันถูกอายัดใช่ไหมครับ ก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ DSI เลยโทรหาผอ.ภาค 6คุณพงศธรอิน อำนวยนะครับโทรถามว่าทำไมบัญชีถูกอายัดโอ้โหท่านผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่า มันเท่ากับไอการโทรครั้งนี้เป็นการเขาเรียกนะ ชี้ชะตา อย่างที่เขาบอกว่า มิจฉาชีพ หรือว่าโจรเนี่ยจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ทิ้งร่องรอยเต็มๆเลยบอกว่าเป็นโครงการจากรัฐบาลเดี๋ยวเป็นโครงการเทรดจากรัฐบาลเดี๋ยวโครงการเทรดของ ที่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ไปฟังคลิปกันแล้วจะรู้ว่าหลักฐานแบบเต็มๆเลยที่ทิ้งไว้ให้ DSI แล้วก็ เท่ากับว่า แอบอ้างหน่วยงานหลายๆอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันแล้ว คิดตามผมนะครับว่าเขาทิ้งหลักฐานอะไรกันไว้บ้างนะครับ ตามมาเลยครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ
ของพี่รัตดาพูดอยู่ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อรัตดาสตาเดี๋ยวมัน
ครับครับคุณลตาครับว่าไงครับ
บัญชีพี่ดาโดนบล็อกไม่สามารถทำธุรกรรมได้
อ๋อครับผมครับ
ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร
อ๋อบัญชีของคุณลดานะครับถูกพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะครับ อายัดไว้นะครับ
เหรอ
ครับผม
เป็นอาญาเราเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะ
ก็คุณลดาทำอะไรอะครับ
น่าจะมีคนฟ้องพี่หรือเปล่า
ฟ้องเรื่องอะไรครับ
ไม่รู้นะเกี่ยวกับพวกการเงินเรานี่แหละ
แล้วคุณ
สมาชิก
แล้วคุณลดาทำอะไรอะครับสมาชิกอะไรครับ
เราทำเงินของการเทรดยังไง
เทรดเงิน
ใช่ค่ะ
เทรดเงินอะไรครับ
เงินโครงการของรัฐบาลนี่แหละเราทำกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
โครงการของรัฐบาลมีเทรดเงินโครงการของรัฐบาลด้วยเหรอครับ
มีอยู่นะ เราทำงานไอ้พวกประเภทเป็นเนี่ยเงิน
พวกอะไรนะครับ
ต่างประเทศพวกเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ
ตกลงเป็นต่างประเทศหรือของรัฐบาลครับ
คนรูปต่างประเทศ
ต่างประเทศเหรอครับ
ค่ะ
เทรดเงินต่างประเทศเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เงินอะไรครับขอโทษนะครับ
จะเป็นโครงการนี่ละ เราก็ทำตามผู้ใหญ่บอกมานะคะ
ผู้ใหญ่ไหนครับขอโทษนะครับ
มันมีชื่อชัยยานันท์นะคะ
ชยานันท์
ชัยยานันท์แล้วก็ส่งใช่ส่งบอสวันวิสา
บอสวันวิสา
บอสวัน ใช่ วันวิสาเหี้ยมหืน
วันวิสาไหนนะครับ
วันวิสาเหี้ยมหืนค่ะ
วันวิสาเหี้ยมหืนเป็นบอสเหรอครับ
ใช่ค่ะ
บอสอะไรครับเป็นบอสของอะไรครับขอโทษนะครับ
บอส เกี่ยวกับเงินเรานี่เรากรรมการส่งต่อกันไปนะคะ
ส่งต่อกันไปหมายความว่า ส่งต่ออะไรครับ
เราส่งเงินต่อผู้ใหญ่ส่งเงินส่งผู้ใหญ่เราระดมจากสมาชิกแล้วก็ส่งต่อผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
คุณรัตดา ระดมเงินจากสมาชิกแล้วก็ส่งต่อผู้ใหญ่
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่คือใครนะครับ
ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่ใครแต่ว่าเขาไม่บอกชื่อแต่ว่ารู้แต่ว่าเราส่งต่อคนนี้คนนี้ส่งต่อคนนั้น
นั้นคุณรัตดาก็ต้องมาพบพนักงานสอบสวนนะครับผม
ที่ไหนคะ
ที่พิษณุโลกครับศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษเขตพื้นที่6ครับ
โอ้ไม่ไกลเลย
หรือถ้าจะที่กรุงเทพ หรือจะที่กรุงเทพก็เดี๋ยวก็ต้องนัดหมายมาครับ
พิษณุโลก
ครับผม
แล้วทำแบบไหนคะ
ก็ต้องเตรียมข้อมูลที่คุณรัตดาบอกผมนะครับมาชี้แจงครับว่าคุณทำอะไร
อืม
ครับผมแล้วผู้ใหญ่ไหน
ก็ต้องพาผู้ใหญ่เราต้อง ให้ผู้ใหญ่ไปด้วยได้ไหม
ก็ถ้าแล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
นะ
ครับก็ถ้ามีพยานมีเอกสารหลักฐานอะไรก็นำมาชี้แจงครับแต่เดี๋ยวผมจะสอบผู้ใหญ่ของคุณ ด้วยหรือไม่ไปพร้อมกันเลยไหมเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องขอถามคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก่อนนะครับ ครับผมแต่ถ้าคุณมีหลักฐานอะไรจะมาชี้แจงก็เตรียมมาได้ครับ
ก็มีหลักฐานก็การโอนเงินนี่แหละ
แล้วโอนเงินแล้ว คุณโอนเงินเรื่องอะไรครับคุณไประดมเงินชาวบ้านมาเนี่ยครับ มันคือเทรดเงินต่างประเทศอะไรอะครับขอโทษนะครับ ผมไม่เข้าใจ
ก็ต้องถามบอสดีกว่าถามบอสเราจะให้ข้อมูลทีหลังได้ไหมคะเอาเบอร์นี้นะ
ครับผมถ้างั้นจะมาพบพนักงานสอบสวนเมื่อไหร่ครับหรือสะดวกไปที่พิษณุโลกไหมครับ
ยังไม่ทราบว่าต้องคุยกับบอสก่อนแต่ก็ต้องน่าจะพิษณุโลกเข้ากรุงเทพเหมือนกันนะ
ครับผมครับได้ครับ ได้ครับครับถ้ายังไงรบกวนรีบแจ้งเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับท่านผู้ชม หลักฐานทิ้งไว้เยอะมากมาย มีทั้งบอกชื่อด้วยนะแล้วก็ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบพลาดอะพลาดจนได้ผมว่า คนในกลุ่มเนี่ยหรือว่าแก๊งมิจฉาชีพด้วยกันเนี่ยคงจะบอกว่าไม่น่าเลยไม่น่าโทรหา DSI เลยดูสิเนี่ยคือแบบ มันเป็นเขาเรียกอะไรนะพูดกลับไปกลับมาแล้วก็หลักฐานมันมัดตัวเองไงแล้วก็แอบอ้างรัฐบาลด้วย ก็บอกว่ามันใกล้จบแล้วนะครับสำหรับ คนที่ เดือดร้อนก็คือคนที่ซื้อโปรเนี่ยที่ยังไม่ตาสว่างเนี่ย ก็ ยังไม่เดือดร้อนนะคือเดือดร้อนหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ยังมีความเชื่ออยู่แล้วยิ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกระแสข่าวว่าผอ.ภาค 6โดนย้ายซึ่งมันก็ไม่เป็นความจริงก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไอ้พวกนี้เขาเรียกปล่อยข่าวลือ <coughs> ซึ่ง เดี๋ยวก็คงมีการเอาผิดกันต่อไปนะครับแล้ว เดี๋ยวความคืบหน้ายังไงมารายงานต่อนะครับช่วงนี้ยอมรับว่า งานเยอะพอสมควร อาจจะเข้ามาช้าบ้างอะไรบ้างแต่ก็พยายามจะนำเสนอข้อมูลหรืออะไรที่เป็นประโยชน์ที่ทำให้ ทุกท่านตาสว่างนะครับ สวัสดีครับ